เลขพญาบึ้งนะครับ เห็นพอดีแบตเตอรี่เครื่องโทรศัพท์แบตหมดนะครับ เอฟ ซี ก็เลย
ผมขอโทษขออภัยด้วย
ขอโทษขออภัยเด้อกำลัง ถ่ายทอดสดแบตหมดอุ้ย โอ้มืดมืด ไปไปมืดมืดเลยครับอู้
เดิน
เดินต้องระวังให้ดีครับ ครับไปกับพี่ทัศน์นะครับเอาเลขพญาบึ้ง โอ้
แต่มันสว่างอยู่แต่มันขี้เกียจก้มแล้ว
สระหลวงปู่สวง อืม
รีด
จิ้งหรีดร้องนะครับ ไปดูเลขกัน เอฟ ซี
อยู่
นี่ อะไรนี่
จิ้งหรีด
จิ้งหรีดใหญ่ตัวนี้ โอ้เสียงดีเนาะ ไป สองลายตัวนี้เนาะ
ลองดูดู
นะครับอ่ะ เอฟ ซี เพื่อ เอฟ ซี โดยเฉพาะเนี่ยตามเอาเลขวันพระวันนี้อุ้ย เมื่อกี้นี่มาหอนจน ขนลุกเลย
ผมผมปล่อยให้นั่งอยู่คนเดียวด้วย
โอ้โห
ลูกคุณมีแกก็
อย่าอย่าพูด
แกนั่งอยู่ตรงนี้นั่งสมาธิ
ฮะ ขนลุกเลยโอ้ย เออ เนี่ยปรึกบาลเหี่ยวเหี่ยวละมึงใหญ่ดอก
ก็ขมันได้จะปลื้มนะมันใจเอากระจางหัวเลย
ขนลุกเลย เอฟ ซี เลย
ทำไมทำไมพี่ทัศน์จึงอยู่คนเดียว
อืมขนลุกขนลุก
เนาะ พี่ทัศน์เจอทุกอย่าง กลมเด้อ
เอ้ย นี่ครับ
เอฟ ซี ที่เคารพ
นะสงสารเลยสงสารที่ท่านเลย ดูสิฟ้าจะไปหาเลขได้นี่ เดี๋ยว ไป โอ้โทรศัพท์ก็ดับหมด เสียดายพวกที่ไลฟ์สดอยู่นะครับแต่แบตเตอรี่หมด เดี๋ยวเราไปดูกัน
มันจะยังออกอยู่เห็นไหม
นี่
นั่น
พญาบึ้ง
ดำ
เอรูหนึ่งไหมไหน
ครับ
โอ้ยออกอยู่ข้างนอกต้น
ไปใกล้ๆเลยใกล้ๆเลยจะได้จะเป็นไร
ตัวเล็กต้น แม่นบ่
ครับ
ออกมานี่เอฟซี เป็นพญาบึ้งเลยต้องไปดูไอ้ที่รู้
จะมีตัวหนึ่ง
ออกไหมออกกัน
มันไม่ออก
วันพระออก เดี๋ยว มาเลย เอฟ ซี
อู้ในชามาเห็นไหมเต็มเลยทีนี้
โอ้มาช้าไปหน่อยบ้าง
ดู
โอ้ เยอะเลยทีนี้ เอาไปได้ เอาน่าจะ
อันนี้ก่อนเนาะอันนี้นะน่าจะนี้ก่อน อันนี้ก่อนเนาะ ให้ผมดึงเสียงเสียงดวงดีกว่าเนาะ
อืมดึงเลย
อันนี้
เอาสองตัว เอาไว้ในพานอะไรพี่ทัศน์นะ อืม อืม
เอาไหนดีอันนี้ ที่หกตัวจะเป็นไรตัว
อ่ะ มาหกตัวบ่นี่
หกเจ็ดตัวเลยนะ
อืม
อันนี้เอาไหม เผื่อ
เดี๋ยว
เดี๋ยวนี้ผมจับข้างหนึ่ง
อืม
อันนี้เอาสามก่อนเลยอันนี้ผม
เอาสามอืม
ครับ
เอาสามกับสองก็ได้อ่ะ
นี่แม่มันยังอยู่
ไหน ดีตัวแม่ยังอบ อืม สอง แม่นะเมื่อกี้นี้ เสียดายมากมันมองไม่เห็นไม่รู้เอามาไม่มาเอามา
โอ้ถ้าช่วงช่วงผมมาเมื่อกี้นะพี่มันเอาเออเนี่ยตัวนี้แหละ ตรงนี้หนึ่ง
อืม
ใส่ตรงนี้หนึ่งโอ้ไม่ใช่ตรงนี้หนึ่งตรงนี้หนึ่งแล้วก็ตรงนี้หนึ่ง พอมาชุดนี้เนี่ยหกเจ็ดเลย
อ่ะ กินเลยอ่ะ เอฟ ซี เปิดเลย ทัดเปิดไว้เลย
ขยับ
อืมอ่ะ
ตรงนี้เลยเนาะ
ต่อหน้ารูปพญาบึ้งเลยอ่ะ
เนี่ยอันนี้ก่อนแล้วอันนี้หนึ่งต่างหากอันนี้เล็งวิ่งอันนี้เล็กวิ่ง
เลขวิ่งเอาให้ก่อน
อันนี้ก่อนเนาะ
เอาสามตัวก่อน
อันนี้ก่อน
เลขวิ่งทีหลัง
แปด
แปด อ่ะแปดนะครับตัวใหญ่เลยอ่ะ เลขพญาบึ้งนี่ เอฟ ซี ด้วยนี่สามตัวเลขพญาบึ้งอ่ะ
โอ้ยสอง
สองแปดสอง แปดสองเจ็ดบ่
แปดสองสาม
แปดสองสามอ๋อ โอเคก็ถือว่าเลข แปดสองสาม เอฟ ซี นะครับนี่
เดี๋ยวดูนี่อีก
แคปหน้าจอไว้แคปหน้าจอ
อันนี้เผื่อเผื่อคนชอบเนาะอันนี้อันนี้ชุดแรก
ชุดแรกอ่ะ ชุดแรกมีอ่ะ
ชุดที่สองห้า
ชุดที่สองห้า มันเอามาเยอะไปหน่อยนะครับ
ศูนย์
ห้าศูนย์เลขสองตัวห้าศูนย์
เจ็ด
เจ็ดห้าศูนย์เจ็ดอ่ะ
โอ้แต่ผมจับตัวนี้มาตรงนี้นะแปดสองเจ็ดเลยเนี่ย
เท่า อ่ะเอาเลขประมาณนี้เลยเอาพิทักษ์สองเลขอะไร
เดี๋ยวเลขเลขวิ่งก่อน
เลขวิ่ง มีเลขวิ่งอยู่
สามวิ่งสาม
เลขวิ่งวิ่งสามอ่ะ
ครับวิ่งสาม
วิ่งสาม เอฟ ซี วิ่งสามนะครับ
วิ่งสามคือตัวนี้
อืม
อ่ะเอาแบบนี้แหละ
เอาแบบนี้ละอ่ะ
ห้าศูนย์เจ็ดแปดสองสาม
ห้าศูนย์เจ็ดแปดสองสามแคปแคปหน้าจอ
หกตัว
เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้นะครับ แคปหน้าจอไว้นะครับอ่ะ
โอ้หลวงปู่บอกว่าให้เอาตัวนี้มาใส่ตัวนี้
ลมแรงนะ อืม ลมแรงมาอ่ะ
อะไรนะเมื่อกี้
แปดสองสาม
แปดสองสามกับ
กับ
ห้า
ห้าศูนย์เจ็ดบ่
ศูนย์เจ็ดครับ
ห้าศูนย์เจ็ดแปดสองสามแคปหน้าจอไว้นะครับ แปดสองสามห้าศูนย์เจ็ดอ่ะ สาธุสาธุเดี๋ยวเราไปถ่ายที่นู่นอีกก็ได้เนาะ
ถ่ายตรงนี้ก่อน
ถ่ายตรงนี้ก่อนอ่ะ
หน้าหน้ารูพญาบึ้งเลยเด้อแป๊บนึงพี่
อืม
แป๊บนึงเด้อแป๊บนึงเด้อ
อืม อืม เดี๋ยวถ่าย ไฟก็ไม่สว่าง
อ่ะ
เปิดไฟ
ส่งมาแล้ว
อืม อ่ะ จองรูปพญาบึ้งนิดหนึ่งพี่ชัด เออเนี่ยรูครับ เอฟ ซี
เห็นไหม
เออเห็นเห็น นี่เลย เอฟ ซี นะครับแปดสองสามกับห้าศูนย์เจ็ดเลขพญาบึ้งงวดประจำวันที่สิบหก
วิ่งสาม
พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะวิ่งสามนะครับเลขมีตัวหนึ่งวิ่งสามเอามาทั้งที่เจ็ดตัวเลยนะครับ โอ้พอดีเราไม่มี ความภัยที่ไม่มีเครื่องถ่ายทอดสดก็เลยมันไม่รู้เอามา
ไม่ตอนแรกมันมันอยู่ในรูสามเลยแต่เรามัวแต่
อืม
แบตหมด
ปิทัดลงลงต่ำๆเลยที่ผมจะมันมีสองมันจะเออนี่แหละแคปหน้าจอ เอฟ
เดี๋ยว
ซี แคปหน้าจอ
เดี๋ยวก่อน
โอเคครับเลขพญาบึ้งกระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงครับ ปะ แปดสองสามกับห้าศูนย์เจ็ด เอฟ ซี ไปนะครับเดี๋ยวเราไปไปตรงนี้ก็ได้เนาะ
ตรงนี้แหละเดี๋ยว
อุปกรณ์ทำมากินไปด้วยอ่ะ
จะมาหากิน
เป็นเรามีไทย
ตรงนี้ก็มีอีกด้วยหนึ่ง
โอ้คือเราก็เดินกลัว
เอาพี่พี่เดินไปก่อนเนาะ
กลัวกลัวพญาบึ้งนะ ดูความลำบากครับนี่ มาขอเลข โอ้ โอ้โห โอ้นี่ครับ เอฟ ซี เนี่ยดู กว่าจะได้เลขโอ้สว่างตรงนี้เนาะ
ครับ
เดี๋ยวดูหน่อยเอดูรบ เอฟ ซี ดูชัดๆเมื่อกี้นี่เลย
ผม
เออนี่นะ เอฟ ซี เนี่ยแปดสองสามหางนี่ นะครับ เอฟ ซี ดูเมื่อกี้นี่ชมไฟไปใช้ คือเอาเด้อใจเลยนี่เด้อ แปดสองสามกับห้าศูนย์เจ็ดเนาะ มีสามเลขวิ่งตัวหนึ่ง อ่ะแคปหน้าจอแปดสองสาม
ไม่ถ้าตัวนี้ผมจับถูกเนี่ยมันจะแปดสองเจ็ดเลยนะ ไม่ถ้าจับถูกตัวนี้นะแปดสองเจ็ดเลย
แปดสองเจ็ดเลยอ๋อ อันนี้ ถ้าใครชอบเลยนะก็จัดด้วย เอฟ ซี เด้อผมจับสลับกันได้ด้วยครับเพราะว่ามาไม่ตรงกัน
เลขมี สองชุดเด้อ
สองชุดนะครับอันนี้คือเลขสามตัวเดียว
ครับ
ที่จับไว้นะครับ คือเอามาใส่ได้หมดนะครับตัวนี้นะครับสามารถผสมได้หมดเด้อ
อืม
เพราะว่ามันเอาเขาเอามาเยอะนะ
แบบนี้ก็ได้
ตัวนี้ก็ได้อ่า หรือไป
แต่อย่าอย่าใส่เลย
อย่าใส่เลยครับเดี๋ยวงงเอาทิ้งเลยก็ได้งง
<laughs> ทิ้งเลย
เดี๋ยว เอฟซีงง
พอสามไม่มีแล้ว
เอาประมาณนี้เลย เอฟ ซี มี มีอยู่ประมาณนี้ใครชอบก็จัดเรียงกันเลยนะครับเลข
ขนาด ขนาดเราเอาเต็มแผ่นเขายังเอาออกมาได้
โอ้เนาะอืม
ครับ
ปกติเบิ้ลก็มีนะเพราะว่าเขาไม่เอามาไม่เบิ้ลนะครับ ก็ถือว่าเขา
ครับ เขาเบิ้ลก็สามสามที่เมื่อกี้นะเห็นไหมเบิ้ล
เลขตัวนี้ อืมเออเออใช่เลขสามสองตัว
มันจะขึ้นสามสามเลขสามตรงตัว
เอาสามออกตัวหนึ่งนะครับเมื่อกี้นี้ ถ้าเป็นเบิ้ลก็ลองดูสามสามเด้อถ้าเป็นเบิ้ลเพราะสามมาสองตัว
ครับ สองสามสาม
อืม
เบิ้ลอย่าลืมเด้อสองสามสาม
แคปหน้าจอนะครับ อันนี้คือเลข พญาบึ้งกระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงนี่คือต้นมะขาม
นี่ต้นมีต้นมะขาม
ครับว่าวอ่ะ
วาวอันนี้ทาแป้ง
อันทาแป้ง
ดีไม่ดีก็แม่ ยานางในนางไม้ในลงมาถามทิศพันธ์ว่าอยู่ไหน
อืมจะให้เลข
จะให้เลขเจ็ดตัว ตัดออกตัวหนึ่งก็คือ
หกตัวเอาพอดี
ถ้าหาได้ห้าศูนย์เจ็ดแปดสองสามจัดเลยครับ
จัดเลยลอตเตอรี่นะครับไป เป็นแนวทางนะครับอ่ะ โอเคขอบคุณพี่ทัศน์มากเลยที่
ครับผมสวัสดีครับคุณครับ
หาพญาบึงเลขให้เอฟ ซี ที่
โอ้ยอันนี้ผมชอบอยู่แล้วถ้าหาเลขให้ เอฟ ซี นะลำบากแค่ไหนก็ไม่ตกกลัว
อืม นะครับ อดข้าวอดปลาที่พันก็ยังไม่ได้กินกินแต่มาม่าตอนเที่ยง
<laughs> มามา
มาม่า
ผมข้าวเช้ามาม่า
มาม่าก็หมดแล้วเนี่ยตอนนี้
<laughs> มามาหมดหมดเกลี้ยงเลยวันนี้จนทิศพันธ์อดข้าวเย็นเลย
อ่ะโอเคครับ ไปพี่ทัศน์ไปเอา
ครับผม
ปิดประตูให้หลวงปู่อ่ะ ไฟก็ไม่ดับนะครับ เอฟ ซี ไฟไม่มีวันดับด้วยนี่
โอ้ตะปูออกเอ้ย
ไฟไม่มีวันดับ เอฟ ซี
บ้านเราบ้านเมือง
สาธุสาธุมากลางคืนเนาะ ดึกนะครับตอนนี้ก็ มาหมดจะเอาเลขพญาบึ้งให้ เอฟ ซี นะครับ ถ่ายทอดสดทาง YouTube ขุมทรัพย์พญานาคแต่บังเอิญแบตหมดนะก็เลย ถ่ายทอดสดไม่ได้เลขก็ประมาณนี้ด้วย เอฟ ซี นะครับ ห้า แปดสองสามแล้วก็ห้าศูนย์เจ็ด
ไฟ ไฟขาดสองดวง
ไฟขาดสองดวงบ่อ๋อ
ตรงนี้
สปอตไลท์ขาดสองดวงเดียว เอฟ ซี ถูกเลขเดี๋ยวก็จะ จัดให้นะครับ
อืมถวาย
จัดให้นะครับ ขาดสองดวง
เพราะมันหมดตามกาลเวลาแล้วหลายปีแล้ว อันนี้ก็ สองทุ่มเดี๋ยวก็ไปตัวนี้
อ๋อของไฟดับ
ครับแบตแบตมันเสื่อม
แบตเสื่อมเนาะบางทีก็มันนาน โอเคครับ
นานแล้ว
เอฟ ซี นะครับ ลำลากันไปขอบคุณครับ สวัสดีครับผม